ครับตอนนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม ของอำเภอวังสะพุงครับ เดี๋ยวผมใจน้องผมถือนะครับถือดีนะ เห็นปะ โอ้โห พวกตัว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 มองมองน้ำเลย โอ้โหตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ตกน้ำของเราเด้
เออ ตัดต่อจะตัดต่อว่าค่อยบอกเขาน้ำไปลึกอ่ะ
อะไรก็
น้ำโอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้น้ำลึกมากนะครับน้ำลึกมากนะครับ <laughs> ดูเบิ้งเบิ้งรถดูเบิ้งรถ ก็เบิ้งรถด้วยโอ้โหนะครับ เบิ้งข้างหน้าข้างหน้า โอ้ รู้สึกว่า น้ำจะมาอีกนะครับตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อ่างเก็บน้ำ ล้นเลยมันบอกเขาว่า
เราก็ฮอดพูดเลาะตอนนี้นะกูเบิ่งบ้านคนเลย
ว่าบักต้าได้ปลาอะไรไงบอก
เออค่อยกลับไปหาเราเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ มีแบบหาปลาก็มีนะครับ
เดี๋ยวละหัวหัว
ครับ
สูงวะสูงวะ
สูงวะ
รถจะสูงวะ
สูงสูง ระดับก็ซ่อม โอ้ ระดับก็ซ่อมนะครับ
ระดับระดับน้ำก็สูงไปเรื่อยครับ โอ้โหสูงนี้
เสียฟุตบาทได้ปะ โอ้โห
ระดับน้ำสูงครับระดับน้ำสูงมากครับ ตอนนี้ บ้านเรือนก็ท่วมครับ
ว่าไปว่าไปว่าไป
ท่วมครับ
ก็มีกระสอบทรายนะ ไปทางไหนพวกเขา
ไปทางนี้ก็ได้โอ้โอ้นี่ไปได้ไปกลับมันเก่าเหรอ
ลำเก่าอ่ะ
มันเก่าละ ว้าวฮอดขว
นะครับ
หายแล้วกลับมันเก่าก็ได้ ได้ครับ
โอ้โห
น้ำตอนนี้สูงน้ำสูงขึ้นเลยครับ
เอ๊ะหอดแฮนด์รถเดียว สายดีเลยจะตกน้ำเลย
ตอนนี้ก็คนเยอะครับ คนก็เยอะครับ โอ้ขึ้นถึงนี่ครับขึ้นถึงเลยครับ
ตรงตรงตรงไปเลยพวก
ได้ได้หมดเลยรถเจ้าคันรถเจ้าไปได้อะ
โมยดี
ไหน หมดเลือกมันก็สมา
โอ้โห เสียขามเลยวะ
รอดบ่เจ้ารอดบ่
ฮะ
รอดบ่ รอดบ่
เราตะโรจะรับเขาแล้ว โอ้โห
เราได้จูแค่ ได้จูแค่
ขันดับเสียเลย บอก เบิ้งเบิ้งรถรถเบิ้งน้ำเต็มรถเลยวะ เบิ้งข้างๆนะข้างๆมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหน้ำโคตรลึกเลยครับตอนนี้โอ้โห อำเภอวังสะพุงน้ำท่วมครับตอนนี้
ตอนเย็นตอนเย็นก็มาอีกใช่ไหม
ตอนเย็นก็จะมาอีกครับมาตรวจสอบสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวครับรถผมดับไม่ได้ครับ ครับผม ไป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  ไปไปไป
ต่อ
โอ้โห
ติดขอบติดขอบสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอวังสะพุงครับ
ว่างเลย
โอ้โห
เกาะติดเกาะติด
เออเกาะติดครับเกาะติด
ติดขอบจังเลย
<laughs>
รถแรงครับ โอ้แสดงว่าถ่วมไปฮอดหนาวังเลยตัวนี้
โคตรวังโคตรวัง
แสดงว่าหนาวังนี่รถเฮาที่ว่าอะไรนี่
เจ๊น้อยอะ
เดี๋ยวหน่อย
เออแหละ
ไปไป ไปดูหน้าวังครับ โอ้หนาว
หน้าหวังรถเจ้าไปบ่ได้แค่
โอ้ท่วมเลยไทยวันไหน
ท่วมครับท่วมบ้านเรือนครับบ้านเรือนเสียหายครับ
ไปหนาบ้างแล้วครับมาแปลวเกือบแล้ว
อืม
ต่อไปกัน
จอดจอดจอด
โอ้
ได้ฮอนยาได้ฮอนยา ได้ฮอนยา
เมื่อกี้ไปอ่า กลางวังนะครับ
ได้ฮอนได้ฮอนอย่าเข้าไปอีกเลย
ตอนนี้อยู่หน้าวังครับรถผ่านไม่ได้เลยครับ
เลิกเลิกของนี้เลิกของนี้เลิกของทาง
เลิกบ่เลิกบ่ เลิกกันเลี้ยวนะ โอ
เลิก้ บอละ ครับครับ
เรือขี่เรือด้วยนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับ ท่วมมอไซค์ครับ อัปเดตกันอัปเดตกัน โอ้ตอนนี้ท่วมเยอะเลยครับรถผ่านไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ออกด้วย โอ้โห
โคตรเลิกอะเขาบอกอีก
ครับ
แล้วดูไข่บ้านเงี้ยอ๋อเราบ้าน
เนี่ยก็ โอ้ท่วม ท่วมเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ให้น้องมาถือกล้องให้นะครับ
ไปพุ่มทองมาซ้ำนี่ก็
เนี่ยก็
ซ้ำนี่เดี๋ยวซ้ำเหลซ้ำ
โอ้เลือกเลยว่ะเขาเจ้ามาอ่า
บัวเห็นบัว
อะไร
ซ้ำเนี้ย เห็นบัว
โอ้นี่ท่วมเลยครับ
ถ้า
ฮะ
ของยางมาซ้ำเนี้ย
อ่าทีโร เพียงแอวตัว
เส้นนั้นกระท่วมนี่นะออกไปนะซ้ายมือนะท่วมเลย
ปลาเป้าถ่วมไปเลยถนนใหญ่
นะเออท่วมข้างซ้ายท่วมหมดเลย
ตอนนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับผม ไม่มีท่าทีว่าจะลดเลยนะครับ
ถ้าตกอีกมื้อนี้ท่วมหนักกว่าเก่าอ่ะคอยว่าควบยี่สิบนิ้วท่วม
เพราะว่ามือแรงถ่วมเลย มือแรงมาอีกเลยครับว่ะ
มันลดแล้วมันลดแต่น้อยนะเห็นบ่ มันลดแต่น้อย
อะ
น้ำบ่หันมาอีกแล้วน้ำมันจะมาหักอีกอยู่
อ่า
เพราะน้ำบ่หันมาเยอะ
โอ้โหตอนนี้ท่วมเยอะเลยครับอำเภอวังสะพุงนะฮะ รอยต่อก็จะเป็น เมืองเลยครับต่อไป สำหรับใครที่ดูก็ กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์เลยนะครับผม แค่กดนิดเดียวนะครับ สำหรับ เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมผมจะ ถ่ายอะไรให้ดูก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ลาท่านแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไปเอาเกือบเตี้ยบอลนะ โอ้ยางเร็วไปเลย <coughs> โอ้ ฮะ